สวัสดี ครับคุณผู้ฟัง ทุกท่านที่เคารพนะ ก็ จัดรายการบนทางด่วนครับมี น้องชาย ชาวขอนแก่นเป็น หรือว่าชาวจูล่งนะ ขับรถให้นะ ก็จัดรายการบนทางด่วนวันนี้ก็เป็นรายการ การบ้านการเมือง เป็นเรื่องของประชาชน สถานการณ์ทางการเมืองวันนี้ การเมืองภายในประเทศ ก็ สงบนิ่งลงไป เนื่องจากว่า กลุ่มม็อบ บางกลุ่ม ก็ ที่ ชุมนุม ทางการเมือง ที่ ไม่ได้มี อะไรใหม่ มานำเสนอสังคม แล้วก็มีการเปลี่ยนรัฐบาล จาก รัฐบาลเศรษฐา ที่มีผลงานในการปราบ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่ง เมียวดีฝั่งพม่า แล้วก็ ผู้ช่วยรัฐมนตรีหลิวจงยี่ ก็ได้เข้ามา ช่วยอีกแรงหนึ่ง ได้นำคนของ ตัวเองหรือคนพวก จีนเทานะ ที่มา ตั้ง แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง คนจีนดาราจีน คนจีนนะให้มา ลงที่สนามบิน ดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิแล้วก็นั่งรถข้ามไปที่ แม่สอดจังหวัดตากนะครับ ทาง หลิวจงอี้จีนนะฮะแล้วก็ ต้องขออภัยนะฮะ ในยุค ที่ปราบจริงจังคือในยุคของนายกแพทองธารนายกอุ๊งอิ๊งฮะที่ได้เดินทางไปเยี่ยม สีจิ้นผิง เดินทางไปเยี่ยมประเทศจีนนะ หลังจากเดินทางไปเยี่ยมประเทศจีน จีนก็ได้ส่งหลิวจงอี้มานะ ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่ หลอกลวงคน ให้ดูดเงิน หรือว่าหลอกลวงคนจีนด้วยกันให้โอนเงินมา สแกมเมอร์แล้วก็จับ ค้ามนุษย์เรียกค่าไถ่ นายกอุ๊งอิ๊งก็ได้ปราบปรามลงไปอย่างสิ้นเชิงนะ แล้วก็ รวมทั้ง ได้แก้ปัญหาอย่างจริงจังในเรื่องของบ่อนเถื่อนนะฮะ แล้วก็ยาเสพติดก็จับได้เป็นกอบเป็นกำมีผลงานเป็นรูปธรรมผลงานจับต้องได้นะ <coughs> ในยุค <coughs> รัฐบาล <coughs> แพทองธาร อย่าลืมว่าลุงสามปอ ที่เข้าสู่อำนาจปี 2557 ตั้งแต่ 22 พฤษภาคม ได้สร้าง ความเสียหายต่อทางเศรษฐกิจ อย่างมาก โดยเฉพาะเศรษฐกิจ พ่อค้าแม่ขาย นะ และมีการใช้มาตรา 44 แต่งตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร พลตำรวจเอกออ่างนะฮะ เข้ามา แล้วก็มีวาระแอบแฝงทางการเมืองมีวาระซ่อนเร้นทางการเมือง ในการทำให้เศรษฐกิจ ล้มละลายพังพินาศนะ ร้านอาหาร ที่อยู่ตามริมฟุตบาท สถานบริการที่ เป็นที่ที่ประชาชนออกมาใช้เงิน ที่ประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอย ก็ถูกสั่งปิด นะ แล้วก็ปราบปรามอย่างหนักนะ ปราบประชาชนทำมาหากินนะ โดยเฉพาะ ฟุตบาท ที่ประชาชน ทำมาหากินมาเป็นเวลา100 ปีนะฮะ หลายตลาด แล้วก็หลายฟุตบาททั่วกรุงเทพ และต่างจังหวัดนะฮะ ถูก ปลดงาน ถูกทำให้ตกงาน ถูกไล่ไม่ให้มีที่ทำงานถูกไล่ไม่ให้มีที่ทำกิน โดยใช้อำนาจของผู้ว่ามาจากมาตรา 44 ไล่ประชาชนที่ค้าขาย ยกตัวอย่าง ปากคลองตลาด สะพานเหล็ก เยาวราชบางส่วนตลาดคลองถมตลาดสีลมตลาดสุขุมวิท บนฟุตบาททั่วกรุงเทพมหานคร ได้ถูก ทำให้ตกงานไปจำนวนหลายแสนหลายล้านคน พ่อค้าที่เคยมีอาชีพค้าขายแม่ค้าที่เคยมีอาชีพค้าขาย ตกงานหลายหมื่นหลายแสน หลายล้านคนทั่วกรุงเทพ ประชาชนที่จับจ่ายใช้สอยที่เคยกินของนั่งฟุตบาท รถแท็กซี่มอเตอร์ไซค์สามล้อรถสาธารณะ ที่เคย นั่งกินบนฟุตบาทที่เคยซื้อ ข้าวกินบนฟุตบาท ได้รับผลกระทบตกงานกันหลายแสนหลายล้านคนทั่วกรุงเทพมหานครบนฟุตบาท คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ที่ตกงานเหล่านั้น ได้รับความทุกข์ร้อน จากผู้ว่ามาตรา44ของ3ปอ ลุง3ปอนะ ที่เข้ามาทำลายเศรษฐกิจ ตัวอย่างร้านอาหาร ก็ จับกุมคุมขัง คนจะออกมาใช้เงิน จะออกมาเที่ยวพักผ่อนจะพาครอบครัว มาเที่ยวมาพักผ่อนมาร้องเพลงยกตัวอย่างร้านคาราโอเกะ ก็ สั่งให้ห้ามทำมาหากิน ผับเธคร้านอาหารที่เป็นแหล่งรายได้ ผับบางแห่งมีพนักงาน 400-500 คนก็ตกงาน ร้านคาราโอเกะที่มีพนักงาน10คน20คน100คนก็ตกงาน ด้วย แก๊ง3ปอนะฮะ ที่เข้ามายึดอำนาจนายกยิ่งลักษณ์ ฟุตบาท ที่ประชาชนเคยจอดกินข้าวบนท้องถนน ตลาดสดวงเวียนใหญ่ตลาดสด ทั่วกรุงเทพมหานครที่เคยค้าขายได้กับพ่อค้าแม่ขายตั้งแต่ร้านข้าวแกงอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว ทุกอย่างบนฟุตบาท ถูกทำให้ตกงานหมดทั่วกรุงเทพมหานครเศรษฐกิจพังพินาศย่อยยับ หนักกว่า วิกฤตโควิดอยู่แล้ว แต่มาเจอ ลุงสามปอที่ทำให้เศรษฐกิจพังพินาศจึงเกิดพรรคประชาชนขึ้นมาจึงเกิดพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมาจึงเกิดพรรคก้าวไกลขึ้นมาเพราะการทำเศรษฐกิจให้พังพินาศ และมีการมอมเมาเยาวชนโดยน้ำกระท่อมและกัญชาเสรี มอมเมาเยาวชนอีก จึงทำให้เกิดพรรคการเมืองคนรุ่นใหม่ขึ้นมา โดยชูนโยบายมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงไม่เอาลุงทำให้คนเกลียดลุงที่ทำให้เศรษฐกิจพังพินาศย่อยยับโดยการไม่ให้คนขายของที่ทำมาหากินบนฟุตบาทกรุงเทพมหานครคือตกงานไปหลายๆแสนหลายล้านคนล้านล้านคนทำลายเศรษฐกิจ เงินไปกระจุกอยู่ที่แค่ห้างโซฮูห้าง มินิมาร์ท ที่อยู่ตามปากซอย ของเจ้าสัวใหญ่ นี่คือการทำลายเศรษฐกิจ ที่พินาศย่อยยับ แท็กซี่มอเตอร์ไซค์สามล้อรถตุ๊กๆที่เคยทำมาหากินเคยขับรถส่งผักตากปากคลองตลาดตลาดสี่มุมเมืองตลาด มหานาคตลาดวงเวียนใหญ่ตลาดปากคลองตลาด แท็กซี่สามล้อมอเตอร์ไซค์ที่เคยได้คนงานจาก การที่ประชาชนมานั่งกินข้าวริมถนน มานั่งกินข้าวบนฟุตบาท หายไปทันตา หายไปทันตา ตุ๊กตุ๊ก สามล้อวินมอเตอร์ไซค์ ต้องได้รับความเดือดร้อน อย่างแสนสาหัส จากที่เคยได้คนนั่งกินข้าวบนฟุตบาทเรียกแท็กซี่กลับบ้านเรียกมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเรียกวินเรียกรถกลับบ้านก็ ชิบหายหมด นี่คือการทำลายเศรษฐกิจภายในพริบตา10 ปีของลุงสามปอ ลุงต่อเต่าครับ นี่คือ การตั้งคำถาม ว่า ทำไปเพื่ออะไร ยกตัวอย่างถนนเยาวราช เขตเดียวกันถนนเดียวกันให้ขายได้ พอไปสำรวจว่าเป็นสีแดงก็ไม่ให้ขาย พอบอกว่าใส่เสื้อ อีกสีหนึ่งให้ขายได้ นี่คือการทำลายเศรษฐกิจ ทั้งที่การทำงานบนฟุตบาทหรือการขายของบนฟุตบาทหรือการมีงานทำบนฟุตบาทของคนกรุงเทพมหานครนั้นเป็นแหล่งสร้างรายได้แหล่งนักท่องเที่ยวการค้าการลงทุน ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียน แต่ กลับใช้มาตรา44ตั้งผู้ว่าให้มาขับไล่ประชาชน ไม่ทำมาค้าขายบนฟุตบาท นี่คือการทำลายเศรษฐกิจ พังพินาศย่อยยับ หนักกว่าโควิดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ จะต้องนำเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวม มา ให้ พูดจา วิพากษ์วิจารณ์ฮะวิเคราะห์ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเป็นแรงสะท้อน เป็นการสะท้อนปัญหาสะท้อนสังคมนะฮะ โดยเฉพาะสถานบริการนะฮะ ในยุคลุงสามปอที่ให้กรมการปกครองไปจับ แทนที่จะจับ คน ที่ทำผิดกฎหมาย คนเสพยาเสพติดก็จับเข้าไป ก็จับเฉพาะคนเสพคนขายก็จับเฉพาะคนขายแต่ไปจับสถานบริการสั่งปิดสถานบริการ ทำให้แหล่งรายได้แหล่งเงินแหล่งท่องเที่ยวคนตกงานพนักงานในร้านผับเธค ร้านคาราโอเกะสถานบริการร้านอาหารข้าวต้มโต้รุ่ง ร้านที่ขายของกลางคืนที่ทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนทำให้แท็กซี่มอเตอร์ไซค์คนยากคนจนได้มีรายได้จากการ ขับวินมอเตอร์ไซค์นะฮะ แล้วก็ทำให้คน ที่ ทำงานกลางคืนนักร้องตกงานนักดนตรีตกงานพ่อค้าแม่ขายบนฟุตบาทตกงานนักแสดงตกงานหางเครื่องตกงานหมอรำตกงานศิลปินตกงานคนที่มีความรู้เรื่องการเล่นกีตาร์เล่นกลองตกงานคนที่ มีความรู้เรื่องการร้องเพลงให้ความบันเทิงตกงานคนที่อยากจะพักผ่อนหย่อนใจทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันทั้งคืนอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจอยากมาร้องเพลงคาราโอเกะอยากจะมาเต้นอยากจะมาออกกำลังกายนะอยากจะมาท่องเที่ยวสนุกสนานใช้เงินใช้ทองเศรษฐกิจพังพินาศเพราะระบบสามปอไม่ให้ทำมาหากิน โดยเฉพาะสถานบริการทุกแห่ง มีหนำซ้ำยังมาให้ตั้งด่านเป่าแอลกอฮอล์อีกนะ ก็ บังคับคนให้ซื้อเหล้าไปกินที่บ้าน คนอยากจะกินเหล้านอกบ้านก็ไปดักเป่าแอลกอฮอล์อีก ก็เหมือนกับบังคับทางอ้อมให้ไปซื้อของในห้าง มินิมาร์ทต่างๆของเจ้าสัว ต่างตอบแทนนะฮะนี่คือการออกกฎหมายแม้กระทั่งการออกกฎหมายห้ามแบ่งขายบุหรี่ห้ามแบ่งขายเหล้าอีกนะฮะ คือทำลาย การท่องเที่ยวทำลายเศรษฐกิจ จึงทำให้เกิด พรรคประชาชนขึ้นมาพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมาที่เขาไม่เอาลุงนะฮะ นี่คือ การเมืองที่ประชาชนควรจะรู้ นะเพราะว่า สถานบริการ ต่างๆฮะถ้า ซึ่งแหล่งที่ ประชาชนจะได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยจะมาใช้เงิน มาท่องเที่ยวก็คือมาใช้เงินก็ทำให้ตลาดสด ตลาดปากคลองตลาดวงเวียนใหญ่ตลาดมหานาคตลาด คลองเตยตลาดทุกตลาดในกรุงเทพที่จะได้ ค้าขายนะฮะ ที่จะได้ขายของก็ขายไม่ได้เพราะว่าร้านเหล้าถูกสั่งปิดร้านเบียร์ถูกสั่งปิดร้านอาหารถูกสั่งปิดข้าวต้มถูกสั่งปิด การขายเหล้าการขายปิดเป็นเวลาให้ปิด4 ทุ่ม 5 ทุ่มร้านคาราโอเกะก็เจ๊งนะประชาชนอยากจะพาลูกพาเมียพาครอบครัวมาร้องเพลงอยากพาพวกเมียพาพักผ่อนหย่อนใจ ก็ กินเหล้ากินเบียร์บ้างก็ไปเป่าแอลกอฮอล์ทั้งที่สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุมันไม่ใช่เกิดจากการกินเหล้าอย่างเดียวนะฮะมันคือการขับรถเร็วและก็ความประมาทถ้าเรารณรงค์เรื่องความประมาทและการขับรถเร็วมันก็ลดอุบัติเหตุได้นะ เพราะฉะนั้น การที่ เศรษฐกิจมัน ถูกพังพินาศก็เพราะการสั่งห้ามขายของบนฟุตบาทนั่นเองนะ ซึ่ง ฟุตบาทหลายๆถนนขายมาเป็นร้อยปีนะฮะ ก็ทำให้เขาพวกเขาตกงานเด็กลูกจ้าง ร้านข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวก็ตกงาน ทำให้คนต้องไปบังคับคนต้องไปซื้อ ในห้าง หรือว่าซื้อใน มินิมาร์ทของเจ้าสัวนะฮะ เงินก็ไปกระจุกกระตัวเจ้าสัวจากเจ้าสัวที่มีทรัพย์สินแค่300,000 ล้าน ลุงสามปอมาภายในพริบตามีเงิน800,000 ล้าน นี่คือการทำลาย